นะคะอยู่ที่ตะกร้านะคะ ปักหมุดให้แล้วค่ะปริมาณที่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะเส้นเหนียวนุ่มมากนะคะ ราดสารพัดน้ำยารสเด็ดเลยค่ะขวัญสั่งผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานอย.นะคะอร่อยสะอาดถูกอนามัยนะคะจดอย.เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นสินค้าของขวัญเองนะแบรนด์ขวัญเมืองนะคะแบรนด์ขวัญเมืองไทยจะมีโลโก้ร้านคิวคอมมิตี้อยู่เหนือชื่อแบรนด์นะโลโก้ร้าน อยู่หลังบ้านอยู่นะคะอยู่หลังบ้านอยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสวัสดีคุณบิ๊กวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ ติดตามคุณบิ๊กบิ๊กได้นะคุณบิ๊กบิ๊กสายให้กำลังใจนะไม่มีไลค์นะคะ ครู่นะรอสักครู่ สวัสดีค่ะขวัญเมือง อี ที เอ็ม จะรับค่ะ